ณเดชน์มอบอะไรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เจอผู้บริหารนะครับ จากทั้ง Rovio ซึ่งเป็นต้นกำเนิดผู้สร้าง Angry Bird เลย เคยทราบหรือไม่ทุกคนเล่น Angry Bird เมื่อกี้ยกมือกันอยู่เยอะเลย เคยรู้ไหมครับว่าเกม Angry Bird หรือว่า
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆสาวก Angry Birds ทุกคนขอเสียงหน่อย อยู่ต่อเลยได้ไหมอะ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าแต่มองไม่เห็นแสงดาวขนาดดาวยังทำให้เรายังคงเฝ้าอยากดูแลที่ฝันนี้ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน นานแสนนานที่เราที่ทำให้ใจยิ่งหนาวสั่นแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม ขอให้ตัวฉันคอยให้รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ บอกว่า ฉันรู้ฉันจะนอนฝันร้ายฉันไปแต่ไม่ได้เคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่และให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ว่าหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักไม่พ้นบนฟ้า บนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก บนฟ้าไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับ เธอ ขอบคุณครับ ขอโทษนะอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะฮะ ไม่เป็นไรเรามาแก้ตัวเพลงที่สองดีกว่า อ่ะ ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพังสดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ โอ้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจพร้อมกัน หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียวฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยตอนลืมตา พร้อมกัน ฉันอยากจะหยุดเวลานี้มันเป็นเรื่องของกระบวนความคิดด้วยว่าสมมติดอกแรกเรายิงไปเนี่ยตัว
อ่า
ค่ะ
แรกยิงไปแล้วมันไม่โดนต้องไปคิดว่าเออจะยิงยิงในองศาแบบไหนความแรงแบบไหน
อ่า โอ้โห
มันเป็นเรื่องของความคิดด้วยซึ่งน้องทุกคนก็คงจะได้พัฒนาทักษะตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
สุดยอดดูณเดชน์ตอบสิครับ
อืม
ตอบเป็นหลักเป็นเกณฑ์ตอบเป็นหลักฟิสิกส์เลยมีแรงโน้มถ่วงมีแรงต่างตอบดีมากผม
อย่างนั้นจะขอถามอีกนิดนึงค่ะ ชอบ character ของเราตัวไหนคะ
เอ่อจริงๆแล้วชอบหมดทุกอย่างครับ
อ่า
ชอบหมดทุกอย่างเลยทุก
ใช่ครับผม
นี่
ตัวเลยนะคะ
น้องเจี๊ยบผมเนี่ยถามดาราคนอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
Angry Bird มีสิ่งที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร
คืออะไรคะ
มันทำให้เวลาการรอเข้าฉากของเรามีความหมายเสมอ
โอเคค่ะ
ใช่
ทุกคนเอามาเล่นตอนช่วงรอเข้าฉากตลอดเลยนะครับแม่
เออ ครับผมใช่ครับส่วนมากก็จะเป็นดูดูจากมือถือทุกคนได้เป็นพวกนักแสดงอะไรเงี้ยก็จะมี
ถาม
ค่ะ
เล่น Angry Bird กันระหว่างแบบว่าพักพักกองพักอะไรเงี้ยเออ
อ่า ลงได้ทุกระบบปฏิบัติการนะครับ iOS Android Windows Phone มีหมดเลยนะครับนี่ถามนิดนึงทุกวันนี้เห็นออกงานทุกวันเลยครับมี
ใช่ครับ Android ก็ได้ครับผม ครับ
ใช่แล้ว
เวลาพักผ่อนส่วนตัวบ้างไหมครับ
มีครับมีครับมี
มีอยู่นะฮะโอ้เยี่ยมเลยแล้วผลงานตอนนี้เราจะได้ดูอะไรที่เป็นฟอร์มยักษ์แบบคู่กรรมเนี่ยจะมีอะไรอีกไหมครับเร็วๆนี้
มีครับ ก็ จะมีละครครับผมเรื่อง
อ่า
รอยรักแห่งเหรียญตะวันแล้วก็บริหารนิ้วมือด้วย
อ่า
นะฮะแล้วเด็กๆก็จะได้พัฒนาสมองด้วยพัฒนาทักษะด้วยไหวพริบอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
เยี่ยมเลย โอ้โหนะเพราะว่าเกมนี้นี่ใช้หลักฟิสิกส์จริงๆนะครับและยิ่งพอเป็นเวอร์ชัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
space วันนี้ที่เรามาออกงานเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องสุญญากาศด้วย
ครับ อืมผมยังไม่ลองเลย
เดี๋ยววันนี้ ยังไม่ได้ลองอ่า
อ่า
เอาแบบนั้นเลยนะ เยี่ยมเยี่ยมแล้วเวลาขับไปพอไปถึงที่หมาย
คิ้วกระดิกได้
เออ
แทนที่จะจอดปกติดังปุ๊บอ้าวปุ๊บ
ค่ะ
เอางี้เลย
ใช่เออ
เอาแบบ Angry Bird เลยโอ้ไอเดียดีมาก
ใช่
หลายคนสาวๆถาม เออแล้วรถของ Angry Bird พี่ณเดชน์เนี่ยจะมีเบาะข้างด้วยไหมคะ
มีครับผม
อยาก อยากไปนั่งด้วย อยากไปนั่งด้วย เยี่ยมเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การแข่งขันเลยนะครับ วันนี้ทั้ง
ค่ะ
ห้า ท่านนี้นะครับ ได้ซื้อสินค้าและเราก็ได้จับเรียบร้อย
แปลว่าอะไรครับ
ชื่อนัทรินค่ะ
นัดริน
ค่ะแรกๆคุณแม่ตั้งใจจะชื่อรินเฉยๆแล้วพอถามแล้วก็แปลว่ารินแปลว่าย่า ย่าทำดอกไม้ให้ดี
ถ้าทางคุณแม่อธิบายนะผมนั่งก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า
I live here.
Okay, your wife is Thai. That the reason that all foreigners stuck here because Thai wife, I know. Okay, what uh, do you know Nadech before?
Uh, I watched some commercial and some movie about
อ๋อเคยดูหนังของณเดชน์ด้วย The movie that you saw, what's the title?
I saw the Music War.
เอ่อพีมาพระโขนง right? เออ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
That's not. That's a Mario Maurer, his friend. But his uh, his movie very hit blockbuster. His name Ku Gam, you know? Ku Gam. Gam. Gam is hand, right? And Ku is a couple, couple hand.
อ่าโอเคครับ ว่าเป็นการจับคู่กันหรือว่าจริงๆมันเป็นความเหมือนหรือว่าโดยโดยตั้งใจเหมือนกัน
เอ่อเรียนเรียนเรียนตั้งใจครับโดยตั้งใจเลยเพราะว่าเรียนเรียนภาพยนตร์อยู่แล้วอะไร
อ๋อด้วย
ด้วยอย่างนี้ปณเดชน์ถึงแบบไม่มีเวลาลงละครเลย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว
คือหมายถึงว่าช่วยกันอ่าสมมติว่าเรามีงานเราก็